กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้วันที่ 24 สิงหา 65 นะคะ ก็เกษตรกรจะเจอฝนเยอะมาก ก็อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังสีนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ ฮิวมัสนะคะ เรื่องของดินนะคะ การที่จะทำดินให้ดีเนี่ย ดินจะต้องเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือในส่วนที่ น้ำอ้อยทำอยู่นะคะ ก็คือในส่วนของ มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ นี่คือตัวนี้นะคะ ทีนี้ถามว่า ตารางธาตุนะคะ ในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสหรือฮิวมัสเราก็จะมี ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่มาดูน้ำอ้อยใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะคะ กดติดตามไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะดูแลดินแบบไหนในช่วงหน้าฝนนะคะ ว่าถามว่า บางคนก็จะถามน้ำอ้อยว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราควรจะ ใส่ปุ๋ยไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นกลุ่มลูกค้าของน้ำอ้อยไม่ว่าจะเป็น ยางพารานะคะ หรือว่า ทุเรียนนะ แล้วก็ปาล์ม แล้วก็ ข้าวทุกคนจะเตรียมไว้สำหรับ ก่อนที่ฝนจะลงก็คือเขาจะรออยู่2ช่วงก็คือ ต้นฝนกับปลายฝนต้นหนาวนะคะเพราะนั้นนี่คืออันนี้ที่ไม่ได้ใช้ระบบน้ำนะ ก็จะแบบว่า ดูแลโดยเทวดาพระฟ้าพึ่งฟ้าพึ่งฝนตามฤดูกาลทีนี้ ถามว่าทำไมน้ำอ้อยถึงออกมาทำเกี่ยวกับเรื่องของดิน เพราะว่าเราไม่อยากให้ทิ้งดินค่ะ เวลาเราทำดินให้ดีแล้วเนี่ย ปัญหาที่พืชจะเจอเนี่ยจะน้อยมาก ในช่วงที่ฝนตกเนี่ยสิ่งที่มันมากับน้ำฝนคือความเป็นกรด นะคะ อย่างอ่อนทีนี้พวก พอมันเป็นกรดแล้วปุ๊บบางทีที่จะมาก็คือพวก ไอ้เพี้ยขาวเพี้ยไฟนะคะ หรือว่า เพี้ยอะไรอะเขาเรียกอะไรเพี้ย ลายแดงอะไรพวกเนี้ยก็คือแบบฝนมันตกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรอยจุดที่เป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้เลยท่านผู้ชมแล้วคือแบบบางทีต้นกุหลาบน้ำอ้อยนี่ถ้าบางต้นที่เราปล่อยให้ เขาเผชิญ กับสภาพดินฟ้าอากาศเลย คือไม่บำรุงเลยนะไม่ดูแลเลย ใส่กับไม่ใส่เนี่ยจะต่างกัน ถ้าใส่ภายใต้แบรนด์ของน้ำอ้อยนะคะมันก็จะเป็นหลายคนก็จะบอกแล้วมันเป็นยังไงในฮิวมัสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอย่างนี้นะคะ เรามาจากเหมืองแม่เมาะนะคะแล้วก็เราก็เอามาเข้าส่วนผสมนะคะ ในการที่จะ ขึ้นเม็ดก็ตามหรือไม่ขึ้นเม็ดก็ตามเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเกษตรกรจะไปใช้แบบไหน แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เราทำกับดินโดยตรงนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดถ้าดินดีเนี่ย พืชมันจะเจอปัญหาน้อยมาก เพราะว่าพอเราลองเอาตั้งแต่ลองก้นหลุมเลย หรือการที่เตรียมดินอย่างสมมุติว่า ถ้าเป็นพืชไร่เราจะใช้กัน1ไร่เนี่ยเราจะใช้ประมาณ100กิโลก็คือแล้วน้ำหนักของเรามันอยู่ที่25กิโลเขาก็จะใส่กันประมาณ4กระสอบเงี้ยค่ะ ก็ไถพรวนเลยใช้โรตารี่ปั่นแล้วก็ยกร่องก็มันก็ขึ้นไปอยู่บนร่องเลย ถึงเวลาก็ปลูกตามนั้นนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเป็นลักษณะของการปลูกเป็นต้นน้ำอ้อยก็จะแนะให้โฟกัสลงไปที่ต้นเลยบางคนเตรียมหลุมโดยการขุดน้ำอ้อยบอกไม่ต้องขุดค่ะก็คือใส่มิสเตอร์ฮิวมัสของเราเลยไปของเราจะวิ่งเป็นสูตรที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะก็จะใส่ลงไปในดินเลยแล้วก็รดน้ำแล้วถึงเวลาค่อยมาขุดค่ะแล้วก็เอาพืชเนี่ยลงหลุมไปเลยแล้วก็กลบเลย ทีนี้ก็แค่รดน้ำจบเลยค่ะทีนี้พืชเนี่ยภายใน3วันต้องแตกยอดให้เห็นเลยอันนี้คือการบ้านที่ภายใต้แบรนด์ของน้ำอ้อยที่ทำเพราะเราการันตีทุกกระสอบที่ออกไป ในสูตรของเราเนี่ยเป็นเกรดที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยคือเราทำไว้ให้เกษตรกรคือแบบไม่ต้องไปหาตัวอื่นแล้วนะคะเพราะนั้นเราเน้นในเรื่องไหนบ้างก็คือ1เราทำให้พืชเนี่ยสามารถเก็บเอาไปกินได้เลย2ก็คือทำให้ดินร่วนซุยนะคะเกิดอากาศเกิดน้ำโฟลว์นะคะรากสามารถดูดกินธาตุอาหารต่างๆได้ที่เราใส่เข้าไปเราจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะจะใส่แบบไหนก็ได้แต่ว่าบางทีพวกอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอินทรีย์แต่ละประเภทเนี่ยค่ะ มีเชื้อราหรือว่านำโรคเข้าไปด้วยหรือเปล่าบางทีก็ตัวเราเนี่ยค่ะที่พาโรคเข้าไป <laughs> มันก็คือเป็นพวกของ ที่สมมุตินะคะว่ามัน สัตว์แต่ละตัวที่เรา ไปเอามูลเข้ามาน่ะมันกินอะไรนะแต่แล้วสำหรับของมิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อยเนี่ยเราเป็นโครงสร้างที่ทำให้เป็นดินที่ ลัดขั้นตอนในการที่จะทำให้ดินเนี่ย มันดี ถ้าสมมติว่าถามว่าดินดีเนี่ยสมมติเรานึกหลับตาภาพว่าเราไปเดินอยู่ในป่าซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันจะร่วงทับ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 เวลาเราถอดรองเท้าไปเหยียบปุ๊บนี่บุ๋มลงไปครึ่งเท้าเลยนะคะอันนั้นน่ะคือดินที่ดีมากๆคือเป็นดินในป่าเลย แต่ว่าถามว่าแล้วเมื่อไหร่อะคะที่เราจะอาศัยว่าโอ้โหดินเรา จะมโนได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่สำหรับน้ำอ้อยนี่คือแบบ เราการันตีทุกกระสอบที่ออกไปอะท่านผู้ชมคือหน้าของน้ำอ้อยเนี่ยหรือว่าการที่เรามาคุยใน YouTube เนี่ยลูกค้าแต่ละคนก็คือโทรมาถามน้ำอ้อยได้เลยนะคะ 0956878444 น้ำอ้อยก็จะยินดีที่จะรับใช้เกษตรกรทุกท่านแล้วก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับดินทุกดินดินทุกประเภทเลยไม่ว่าจะดินเหนียวดินทรายดินลูกรังดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะทำให้กลายเป็นดินร่วนซุยหรือว่าดินทรายเงี้ยค่ะดินทรายก็เร็วนะตอนนี้น้ำอ้อยก็พัฒนา Product ไปเนาะเราก็จะใส่ในดินทราย ขอให้มีน้ำแค่นั้นเองรดน้ำปุ๊บ ดินจะกลายเป็นเง่าดินภายในเวลาน้ำอ้อยให้ประมาณ3อาทิตย์ก็แล้วกันถ้าสำหรับดินทรายให้เห็นเลยนะเดือนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเง่าดินเลย แต่ถามว่าถ้าเกิดเราจะให้ระดับขนาดดินในป่าเลยดำแบบเราถอดรองเท้าแล้วเหยียบบุ๋มเข้าไป โอ้โห จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะนั่นหมายความว่าดินต้องมีอินทรีย์วัตถุ มีใบไม้ มีซากใบไม้ ซากพืช ซากสัตว์ที่ทับถมกันเป็นเวลานานๆ แต่สำหรับที่เรามาทำเนี่ยคือฮิวมัสที่มาจากเหมืองแม่เมาะ ซึ่งตรงเนี้ยเขา130กว่าล้านปี นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาหมักหมมมาเนี่ยมันเราอยู่กับบรรพบุรุษน้ำอ้อยจะคุยเสมอกับลูกค้านะคะ บางทีเราก็คุยกับลูกค้าที่โทรมาหาเราเราบอกว่าเรานี่ก็ตลกเนาะเวลาเราทำพืชอะเราทำดินอะเราก็จะเหมือนกับคนเดินหน้าแล้วถอยหลัง <laughs> เดินหน้าแล้วถอยหลัง คือเหมือนพอเราไปทำดินอะเราก็ไปเอายาฆ่าหญ้าไปพ่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือยาฆ่าแมลงหรือยาที่มีฤทธิ์แรงในการที่จะทำให้จุลินทรีย์มันตาย หรือแม้แต่ปูนขาวเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ ภายใต้สูตรของเราเนี่ยเราจะใช้โดโลไมต์ที่มีคุณภาพสูง คือถ้าเราใช้ปูนขาวเนี่ยที่เราไม่ใช้ปูนขาว เพราะว่าปูนขาวเนี่ยพอไปโดนไส้เดือนนี่ไส้เดือนตายเลย หรือไม่ไปโรยมดนี่มดยังตายเลย แต่ว่าในส่วนของน้ำอ้อยเองเนี่ยเราจะไม่เน้นเรื่องของการฆ่าหรือการทำลายล้างนะคะโอ้โหพูดเหมือนสงครามนะ คือถ้าดินเนี่ยมันจะต้องอาศัยจุลินทรีย์แม้แต่ปุ๋ยเคมีเองถ้าเราใส่เราหวังผลว่าปุ๋ยเคมีเนี่ย จะส่งให้พืชได้ดี ดินก็จะต้องมีจุลินทรีย์ด้วย ถามว่าดินจุลินทรีย์มันต้องมีอะไรบ้าง นะคะ ก็คือดินที่ถ้าเรามองด้วยกายภาพหรือมองด้วยตาของเราอ๋อดินต้องดำนะอันดับแรกก่อน ดินต้องดำต้องร่วนซุย แล้วก็ลดน้ำก็ต้องวุบลงไปเลย พืชกินเลยแต่ปัจจุบันนี้พอลดลงไปปุ๊บโอ้โหแบบอย่างสมมุตินะคะ เราเป็นต้นทุเรียนหรือว่าเป็นต้นลำไยอะไรเงี้ยเนาะดินมันก็จะแบบพอลดน้ำปุ๊บน้ำได้ลาดชันไปเลยปรึ๊บหายไปเลยยังไม่ทันได้กินเลยก็ไปแล้วนะทั้งน้ำทั้งปุ๋ยกระเด็นกระดอนเลย แต่สำหรับภายใต้สูตรมิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อยเนี่ยเราเน้นเรื่องของการที่ทำดินให้ร่วนซุย ทีนี้ถามว่าดินกายภาพในตาของเราอ๋อดินต้องดำต้องโปร่ง ต้องร่วนซุยลดน้ำปุ๊บ น้ำก็ต้องหายไปเลย ซึมลงไปเลย ไม่ใช่ลาดชันแบบเล่นเป็นสไลเดอร์ลงไป ก็คือซึมแล้วก็ปุ๊บพืช 2-3 วันพืชดึงดังให้เห็นเลย แตกช่อแตกกิ่งแตกกิ่งอ่อน เราไม่เห็นแล้วค่ะดินในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นดินที่เราขุดขึ้นมาเป็นดินดานดินลูกรังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ <coughs> ดินเหนียว และดินทรายดินที่ไม่มีธาตุอาหารเลย ซึ่งการบ้านที่น้ำอ้อยรับมาจากเกษตรกรเนี่ยก็จะบอกว่าคุณอ้อยทำยังไงดี เราจะปลูกนั่นนี่นู่นเนี่ย ปรากฏว่าดินเรามีปัญหาหมดเลย แม้แต่ว่าคือพืชไม่โตแล้วยังไม่พอแคะแกรนนะคะแล้วก็เจอโรคอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในทั้งหมดเนี่ยน้ำอ้อยก็จะคิดเหมือนคนบ้างก็คือถามว่าทำไมเราจะต้องแบบ ไปใส่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างเงี้ย แล้ว10ยังไม่พอนะต่อไปด้วย15หรือ20หรือ20กว่าอย่างเงี้ย เงินหมดกระเป๋า <coughs> น้ำอ้อยเคยคำนวณแล้วนะคะ เงินไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นการบ้านของน้ำอ้อยก็คืองั้นเราจะใส่อะไรไปเนี่ย มันไม่ใส่ให้มันไปรอบเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะคิดแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถึงได้ทำโรงงานขึ้นมานะคะแล้วก็ดีใจมากเลยที่โรงงานเราคืบคลานเข้ามาในปีที่7แล้วเข้าปีที่8แล้วอะว่าเผื่อไว้ปีหน้านะ ว่าเครดิตตัวเองหน่อย8ปีแล้วไม่เคยมีใครโทรมาด่าน้ำอ้อยเลยว่าเฮ้ยปุ๋ย <laughs> บ้าอะไรอะไรเงี้ยใส่แม่งหมดทุกอย่างยังไม่เห็นอะไรจะเป็นอะไรไม่เคยเจอนะคะต้องกราบขอบพระคุณ ลูกค้าเป็นอย่างสูงสุดเนี่ยแทบจะกระหม่อมเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนนี่น่ารักมากบางคนก็โทรมาด่า <laughs> ด่าแบบ ว่าใครๆก็ว่าของใครดีทั้งนั้นแหละแล้วของคุณมันจะ ดียังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอะค่ะงั้นก็เอางี้ละกันถ้าไปใช้แล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เรื่องได้ราวยังไงนะม้อยคือดีนี่คืนเงินเลยนะคืนเงินเลยทุกบาททุกสตางค์เลยอะไรเงี้ยจะรับผิดชอบบางทีเขาสั่งไปเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่างั้นถ้าน้ำอ้อยขอรับผิดชอบต้นเดียว <laughs> บางทีต้นทุเรียนเขาเต็มต้นเนาะเราก็บอกงั้นน้ำอ้อยรับเลย ไปต้นนึงเนี่ยถ้าเกิดเอาลูกที่แบบ มันติดลูกแล้วนะใส่ลงไปถ้าลูกร่วงน้ำอ้อยจ่ายให้เลยต้นเนี่ย จ่ายแล้วไม่เอาค่าปุ๋ยด้วยไม่เอาปุ๋ยแล้วก็จ่ายค่าทุเรียนด้วยนะ ต้องอย่างนี้กันทีเดียวเชียวปรากฏว่าทุกคนก็อยู่ยืนยงคงกระพันมากเลยนะคะน้ำอ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะเพราะว่าถ้าทำคลิปไปเนี่ยทุกคนก็จะน่ารักมากเลย เราก็บอกว่าเอ๊ะเราทำยังไงที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ย รู้จักการใช้ปุ๋ยให้มีคุณภาพสูงสุดเพราะฉะนั้นก็คือใช้ของน้ำอ้อยไปจบนะคะแล้วก็เราก็จะไปดึงเอาที่มันตกค้างอยู่ในดินมาให้นะแล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำอ้อยก็บ้าคลั่งด้วยคือแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้เคมีเนาะเราก็เลยบอกอ่ะงั้นเราก็ใส่พวกฮอร์โมนหรือธาตุอาหารลงไปเลยในของน้ำอ้อยนี่จบเลยคือถ้าเขาใส่ของเราก็แทบไม่ใส่ปุ๋ยเลยเอาก็อย่างนั้นก็ใส่นะคะ พอใส่ปุ๊บปรากฏว่าทุกคน น่ารักมากโทรมาเฮ้ยคุณอ้อยทำไมมันเร็วจังเลยอะไรเงี้ยบอกว่านั่นน่ะสิเขาก็บอกว่าของเราเวลาใครมาฟังแล้วอุ้ยปุ๋ยเวอร์พูดเวอร์มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราทำได้ค่ะถ้าน้ำอ้อยไม่ทำแล้ว อยากให้มีคนแบบเราคิดแบบเราไม่เชื่อว่าก็คงจะมีแหละก็ที่ทำแบบเราอะคือแบบ ใส่ไปเลยทุกอย่างใส่ไปเลยแล้วเกษตรกรก็สามารถใส่ไปเลยแล้วจบทีเดียวหรือจะเพิ่มเติมอะไรเราดูอ๋ออาทิตย์2อาทิตย์ของน้องไม่รู้เรื่องละ เราก็ใส่ถ้ามันขาดอะไรก็ใส่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยขาดอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดินที่ดีนะคะต้องเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุ เป็นดินที่มีประจุไฟฟ้าให้แลกนะคะมีประจุบวกของเราเป็นประจุบวก ดินต้องมีประจุลบ แต่ทีนี้ด้วยความที่น้อยศึกษามาแล้วก็คือรับปัญหามาแล้วก็พวกเพื่อนๆด้วยนะคะ น้องๆที่ประสบปัญหาเราก็เอาดินเข้าการวิเคราะห์นะคะ เราก็ดินเข้าแลบ บางทีเนี่ยเจอกันบ้านที่หนักก็คือดินไม่มีประจุไฟฟ้าเลย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำอ้อยกลับทบทวนว่าแล้วเราทำยังไงอะเราทำยังไงที่ในหนึ่งกระสอบของเราอะค่ะน้ำหนักเรา25กิโลนะเราทำยังไงที่เราจะใส่ลงไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปสร้างสมดุลตรงนี้ขึ้นมาเลย ดินไม่มีประจุใช่ไหมประจุไฟฟ้าใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยในภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรา อยากกันนั้นเลยนะคะ เกษตรกรใส่ก็คือต้อง <coughs> สามารถที่จะนะคะมีประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวเลยก็คือบางที่เนี่ยมันไม่มีประจุไฟฟ้าแล้วถามว่าการบ้านของน้ำอ้อยคือ ไม่ว่าจะดินสภาพไหนก็แล้วแต่ดินที่พูดมาข้างต้นนะคะ ดินสภาพไหนก็แล้วแต่ถ้าใส่ของเราไปปุ๊บใส่น้ำปุ๊บ พืชต้องแตกยอดภายใน3วันต้องมีปฏิกิริยาแสดงต่อพืชนั้นๆให้เห็นเลยหรือว่าแม้แต่ปาล์มเนี่ยค่ะต้นปาล์มเนี่ยใบปาล์มนี่คือทางปาล์มอ่ะใบที่เป็นทางปาล์ม ประมาณอาทิตย์กว่าเข้า2อาทิตย์นี่ใบปาล์มนี่เปลี่ยนสภาพเลยป่าในสภาพของสวนปาล์มเนี่ย จะเปลี่ยนสภาวะอากาศหรือสีของมันเลยอย่างมด พอมองไปปุ๊บนี่สีมันโอ้โหดูแห้งแล้งมากเลยแต่ใส่ของเราไปประมาณสัก2อาทิตย์อาทิตย์กว่าบางทีนะประมาณอาทิตย์เศษๆเห็นละความเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะอุ้มน้ำได้ถึง25เท่ามากกว่าน้ำธรรมดามากกว่าดินธรรมดา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อฝนตกหนักมากนะคะน้ำอ้อยบอกว่ายิ่งน้ำท่วมขังยิ่งต้องใส่เพราะว่าเราจะมีโพแทสเซียมและแคลเซียมในการที่จะ ดูแลผนังเซลล์คือหมายความว่าโพแทสเซียมทำหน้าที่ในการควบคุม ระบบปิดเปิดที่ปลายรากเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกน้ำท่วมขังเขาก็จะแบบมีระบบการปิดเปิดที่ปลายรากนะคะเพื่อที่จะรับน้ำเข้าไปให้ดูแลพืชให้พอเหมาะพอควรถึงเวลาเขาก็จะดูดเอาแคลเซียมขึ้นไปด้วยแคลเซียมก็จะมีหน้าที่ในการที่จะดูแลผนังเซลล์นะคะแล้วไอตัวอื่นๆของน้ำอ้อยอีกมากมายมหาศาลเลยที่น้ำอ้อยรวมเข้าไปในนั้นนะคะในการที่จะช่วยทำให้พืชนี่เกิดการ แข็งเกิดการ ตัวแบบไม่ใช่ว่าตัวแข็ง <laughs> หมายถึงว่าโครงสร้างของเซลล์เนี่ยมันเกิดความแข็งแรงนะคะแล้วก็สามารถที่จะ มีภูมิต้านทานในการที่จะรับต่อโรคที่จะมากับน้ำแล้วก็มากับสภาพอากาศเพราะว่าเวลาสภาพอากาศที่น้ำท่วมขังรากแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ค่าของดินในตรงนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนเป็นกรดหมดเลยแม้แต่ฝนน้ำฝนก็เป็นกรดอยู่แล้วปุ๋ยเคมีก็เป็นกรดอยู่แล้วสิ่งที่จะทำให้เพิ่มลงไปในทำให้รากเขาจะแบบเหมือนกับร่างกายเราอ่ะมันรับไม่ไหวอ่ะพอมันรับไม่ไหวปุ๊บเนี่ย พืชมันก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมันจะยืนตายคาต้นเลยแม้แต่ในต้นทุเรียนอะไรเงี้ยค่ะทุเรียนนี่ไม่ได้เลยนะคะถ้า 4.5 ปุ๊บโรคเข้าไฟทอปทูล่าโรคราสีชมพูตายยืนต้นเลยแต่น้ำอ้อยเนี่ยเรารับการบ้านมาให้ลูกค้าก็คือที่จังหวัดระนองเนี่ยของพี่นุชเนี่ยนะคะ พี่นุชนี่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์นะคะ ก็คือสามารถที่จะ ฮิวเลยนะ ก็คือทำให้พืชเนี่ยมัน หายจากโรคราสีชมพูได้เลย เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการที่เราปกป้องพืชจากไม่ว่าจะฝนมาน้อยนะคะ พืชแล้งเราก็ต้องทำให้มันทนแล้ง พอฝนตกน้ำท่วมขังนะคะ เราจะต้องดูแลพืชเนี่ยให้พ้นจากความเป็นกรดหรือโรคต่างๆที่มากับน้ำหรือน้ำท่วมขังและรากเน่าเนี่ย เราจะต้องทำให้เกษตรกรนะคะ กลุ่มไม้ผลหรือว่าไม้พืชพลังงานเหล่านี้รอดจากการที่เราจะ ทำให้พืชยืนตายนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้านะคะน้ำอ้อยจะมาคุยเป็นจังหวัดจะขอถ้าอย่าลืมนะคะกด Subscribe ติดตามน้ำอ้อยไว้เกิดเลย เราจะเอาตัวอย่างของคนที่เรามี guideline หรือคนที่เป็น FC ของน้ำอ้อยแล้วก็เป็นลูกค้าของเราด้วยนะคะเราก็จะมารีวิวให้ดูว่า ของแต่ละจังหวัดเลยนะคะ จังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยน้ำอ้อยจะขอคุยของพี่นุชนะคะ พี่นุชที่ไปแก้ไขปัญหาโรคโดยการที่ใช้แบรนด์ภายใต้มิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะแค่เงินไม่กี่ร้อยเนี่ยนะ ดูแลมันแทบทุก ทั้งสวนเลยก็มีก็คือหลายต้นน่ะถ้าหนึ่งกระสอบของเรา25กิโลของเราเนี่ยจะเป็นสูตรอีกสูตรนึงนะคะ ในสูตรของการที่จะ healing หรือดูแลในเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็กินต้นทุเรียนไปเป็นครึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพวกราสีชมพูหรือว่าเชื้อราที่ทำให้มีผลกระทบว่าพืชต้นทุเรียนจะยืนตายเลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยจะเอาของพี่นุชมาให้ดูนะคะว่าเขาทำแบบไหนแล้วเขาใช้แบบไหน แล้วใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการที่จะดูแลตรงนี้หลักร้อยเองนะคะ เราไม่ต้องไปรักษาแบบ เคมีเหมือนเมื่อก่อนแล้วจะไปปักเข็มรอบเขาเลยนะคะ แบบ ห้อง ICU เลยนี่อย่าไม่ขนาดนั้นไปถอดเสื้อถอดผ้าเขาหมดเลยนะคะ ก็คือแบบกรีดแล้วเอาเปลือกออกหมดเลย แล้วทาเป็นสีชมพูทั้งสวนเลยครูแบบเห็นแล้วแบบ ขวัญผวามากเลยสำหรับน้ำอ้อยเองเนี่ยคือเราก็แค่เอาผสมน้ำแล้วทาทาทาแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะมีในสูตรที่เราทำเนี่ยก็จะย่อมเยาขึ้นนะคะน้ำอ้อยก็จะทำเป็นกระปุกนะคะ เป็นกระปุกเล็กๆนะคะ ก็ไม่กี่ร้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระสอบเนี่ยเราก็จะแพงในเรื่องขนส่งแค่นั้นเอง แต่ถามว่าใช้คุ้มไหมก็คุ้มมากแหละค่ะ เพราะว่าเราก็โหแบบมันอยู่ที่ว่าเราใช้แบบไหน สมมุติว่าโหทั้งต้นเลยเราก็อาจจะประมาณน่าจะไม่ถึงกิโลแล้วค่ะ แต่น้ำอ้อยนี่น้ำหนัก25กิโลนะที่เป็นกระสอบนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองก็จะเป็นกระปุกหรือเป็นหลอดนะคะ ที่น้ำอ้อยทำแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะเอาของสวนพี่นุชที่ระนองมาให้ดูนะคะ เพราะว่าฝนชุกมากนะคะ ฝนชุกมากจริงๆ โอเค งั้นวันนี้นะคะน้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าวันนี้ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนทุกคนต้องดูแลทั้งสภาพร่างกายตัวเองนะคะเราสู้กับภัยพิบัตินะเราสู้กับภัยธรรมชาติเราสู้กับสภาพดินและลมฟ้าอากาศเราไม่ได้สู้กับใครเลยนะคะเพราะนั้นในส่วนหนึ่งในการที่ไม่ว่าจะสภาพของสภาวะเศรษฐกิจที่มันจะอย่างไหนก็แล้วแต่แต่เรามีหน้าที่อย่างหนึ่งคือหนึ่งเราต้องดูแลดินของเราและดูแลพืชของเราทำยังไงก็ได้ให้พืชของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้นะคะที่สำคัญคือเราต้องอาหารต้องปลอดภัยด้วยหมายถึงว่าเราต้องส่งต่อความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคด้วยในสิ่งหนึ่งคือเราทำให้ปลอดภัยกับเราด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดช่วงนี้เราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานี่ก็แย่นะเพราะว่าแค่โควิด -19 หรือว่าในเรื่องของโรคต่างๆเนี่ยตัวเราเองต้องดูแลตัวเองเสร็จเราต้องดูแลดินดูแลพืชเราอีกนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญคืออัตถิอัตโนนาโถนะคะตอนนี้เราไม่ต้องไปโทษอะไรใครเลยนะเพราะว่า <laughs> มันจะไปเที่ยวโทษทุกอย่างเนี่ยมันก็โทษได้ทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าผลที่สุดเราก็ต้องอัตถิอัตโนนาโถก่อนนะคะเพราะว่าเราจะไปหวังให้ทุกคนเนี่ยมันได้อย่างใจเราทุกๆเรื่องเนี่ยมันยากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำอ้อยก็จะทำให้มันง่ายเท่าที่น้ำอ้อยทำได้ก็คือการที่ไปทำดินให้ดีเสร็จแล้วเนี่ยพืชของเราก็ออกผลผลิตได้ดีเซฟเงินในกระเป๋าเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อได้ในราคาที่ผู้บริโภคเนี่ยยินดีที่จะควักจ่ายให้เราเนี่ยถ้าเราทำออร์แกนิกขึ้นไปได้อีกไต่ระดับนี่นะแล้วใช้ของแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรา ไม่ใช่โฆษณาขายของนะคะเนี่ยถ้าเกิดใครแบบอยากลองก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะ 0956878444 น้ำอ้อยก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเกษตรกรเลยไม่ว่าเราจะมีตังอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่น้ำอ้อยยินดีที่จะนะคะรับทุกเสียงทุกสายทุกปัญหาของเกษตรกรด้วยใจจริงที่จะช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนโทรมานะคะแล้วก็น้ำอ้อยก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็เดินไปด้วยกันไปพร้อมกันแล้วเรามีที่เนี่ยอีกหน่อยเราจะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะเรามีที่เราขอให้ปลูกพืชได้ทำอาหารได้ทุกคนต้องกินต้องใช้นะคะหรือว่าต้องบริโภคอยู่แล้วเพราะนั้นเรามาช่วยกันนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้จริงๆค่ะ 0956878444 น้ำอ้อยจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะก็กดเข้าไปดูนะหรือไม่งั้นก็ กด พอดวิดีโอนะคะกดหยุดแล้วก็ ถอยหลังกลับก็ได้ค่ะก็เบอร์โทรนะคะอีกที095ค่ะ687 8444นะคะและ082นะคะ082 564 4999ก็สามารถที่จะแอดเบอร์ ID Line แล้วก็ โทรมาคุยกับน้ำอ้อยได้เลยนะคะ082 564 4999ค่ะพูดคุยกับน้ำอ้อยได้เลยนะคะแล้วก็โทรมาได้เลยยินดีรับทุกเสียงทุกสายเลยด้วยความจริงใจนะคะแล้วก็หวังช่วยเกษตรกรให้หลุดพ้นจาก ภาวะปัญหาทั้งปวงในเรื่องของดินและพืช แล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะคะ บางทีบางคนก็มาปรึกษานะว่าเอ้ยปลูกอะไรดีทำอะไรดีจะขายได้อะไรเงี้ยเราก็มาขายในกลุ่มเราก็ได้ แต่ขอให้เป็นอินทรีย์จริง ๆนะคะ ในกลุ่มไลน์มิสเตอร์ผลงานมิสเตอร์ฮิวมัสของเรา วันนี้น้ำอ้อยกราบลาและฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วน้ำอ้อยก็จะเอา ของเกษตรกรมารีวิวให้ดูนะคะ ที่เป็น FC ของเราเนาะกราบลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ